สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ช่องของเราจะขอนำเสนอพระเครื่องที่ช่วยในด้านแคล้วคลาด หนุนชีวิตไม่ตกต่ำ นั่นก็คือพระท่ากระดานนั่นเองครับ พระท่ากระดานนั้นเป็นพระที่สร้างในสมัยอู่ทอง มีอายุการสร้างถึงประมาณ 600 กว่าปี ครั้งพระเจ้าสิริชัยเชียงแสนได้ปกครองอาณาจักรอู่ทอง สันนิษฐานว่าผู้ที่สร้างพระท่ากระดานนั้นคือฤาษีตาไฟ โดยการอาราธนาของเจ้าเมืองท่ากระดาน เมื่อสร้างเสร็จแล้วได้นำเอามาบรรจุไว้ที่อารามสำคัญของเมืองท่ากระดาน เมืองศรีสวัสดิ์และเมืองกาญจนบุรีเก่าในสมัยนั้นครับ ตามตำนานจากหลักฐานที่ปรากฏขึ้นในลานเงินและลานทอง การค้นพบพระท่ากระดานนั้นเกิดขึ้นณวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ จังหวัดสุพรรณบุรี และพระเครื่องกุวบรมธาตุ จังหวัดกำแพงเพชร กล่าวถึงการสร้างพระเครื่องของบรรดาพระฤาษีทั้ง 11 ตน มีฤาษีอยู่ 3 ตน ที่ถือว่าเป็นใหญ่ในฤาษีทั้งปวง คือฤาษีพิลาไลย ฤาษีตาไฟ และฤาษีตาวัว ในแผ่นจารึกกล่าวว่าฤาษีหนึ่งในประธานพิธีได้มีการสร้าง นั่นก็คือพระฤาษีตาไฟ ท่านจารึกในย่านป่าเขาเขตกาญจนบุรี มีอาสมอยู่ในป่าแถบนี้ และบางโอกาสก็เข้ามาจำศีลภาวนาอยู่ในถ้ำต่างๆ เช่นถ้ำลันทม เขตอำเภอศรีสวัสดิ์ ฤาษีผู้เรืองเวทนี้ได้ปลุกเสกด้วยมนต์คาถาและพระเวท อานุภาพดุจกำแพงแก้วปกป้องพยานอันตรายได้ทั้งปวง พุทธศิลป์ของพระท่ากระดานนั้น เป็นศิลปะอู่ทองบริสุทธิ์ ทุกพิมพ์ทรงจะมีลักษณะคล้ายคลึงกันอยู่อย่างหนึ่งคือ มีพระพักตร์หรือว่าใบหน้าจะไม่คล้ายกับพระพุทธนะครับ แต่จะออกคล้ายกับพระฤาษี เหมือนกับพระผงสุพรรณที่มีลักษณะคล้ายกับพระฤาษีเช่นกัน ทำให้พุทธลักษณะของพระท่ากระดานนั้น ซึ่งสร้างขึ้นในยุคที่บ้านเมืองเจริญรุ่งเรือง เป็นพระที่มีพุทธปฏิมางดงามมาก โดยแสดงถึงความเคร่งขรึมที่แฝงไปด้วยอำนาจบารมี แต่มีแววยิ้มที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตาและกรุณาครับ พระท่ากระดานรุ่นนี้สร้างขึ้นสำหรับการห้อยบูชาโดยเฉพาะครับ เพื่อเป็นการป้องกันภัยจากสิ่งที่มองเห็นและสิ่งที่มองไม่เห็น อีกทั้งยังช่วยหนุนดวง หนุนชะตาชีวิตไม่ให้ตกต่ำ พระท่ากระดานรุ่นนี้สร้างขึ้นเพื่อห้อยคอและมีการออกแบบที่ดีและสวยที่สุดเลยก็ว่าได้ครับ มีขนาดเหมาะในการห้อยคอที่สุด จากเกจิอาจารย์ผู้เสกวัตถุมงคล จากการอธิษฐานจิต การเสกเนื้อโลหะที่เป็นทองแดงหรือตะกั่ว ซึ่งพลังนั้นจะเข้าไปในสารและก็เนื้อต่างๆ การปลุกเสกได้มีการปลุกเสกโดยพระครูสถิตธรรมยาน หรือทองคำกมโล ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดอุตรดิตถ์และเจ้าอาวาสวัดเจดีย์คีรีวิหาร เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญในราชทินนาม ที่พระสุธรรมยาน วัดเจดีย์คีรีวิหาร ตำบลฝายหลวง อำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ครับ เรียกได้ว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ทั้งเนื้อสารและผู้ที่ปลุกเสกบูชาเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใด สนใจอยากจะบูชาสั่งซื้อพระท่ากระดานของร้านวรันทรเรา ท่านนั้นสามารถที่จะคลิกเข้ามายังลิงก์ใต้คลิป เพื่อดูรูปภาพและอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับ หรือท่านสามารถที่จะติดต่อกับเราโดยตรงผ่านช่องทางที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้เลยนะครับ และท่านยังสามารถที่จะสแกน QR Code เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์หลักอย่างเป็นทางการของเราได้อย่างรวดเร็วและง่ายดายครับ ก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆ สาระดีๆ และสินค้าอื่นๆของทางร้านเรานะครับ สวัสดีครับ